ปัญหาบ่อใหม่นะครับที่เราจะต้องเจอมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ koi2u นะครับจะพามาชมหน้างานจริงๆกันเลยนะครับ ว่ารันระบบใหม่เนี่ยเจออะไรกันบ้าง อันดับแรกนะครับ หากบ่ออยู่กลางแจ้งแดดจัดๆนะครับ จะต้องเจอน้ำเนี่ยตะไคร่จะต้องเริ่มขึ้น พอเริ่มขึ้นปุ๊บเราจะมองน้ำจะรู้สึกเป็นสีเขียวๆเขียวอ่อนๆเหลืองๆนิดนึงนะครับ อันนี้คือในช่วงปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็นในช่วงของการ start up ของระบบทำให้ระบบเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้น ดังนั้นวิธีการแก้นะครับ เวลาบ่อโดนแดดจัดๆก็คือแบบพี่ต้อมนี่เลยนะครับ เอาร่มนะครับ เอาร่มมากางไว้ หรือว่ามีพรางแสงทำสแลนทำหลังคาก็ตามเนี่ย เพื่อช่วยลดความร้อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยความร้อนมากๆแล้วระบบเราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเซตตัวนะครับ มันเอาไม่อยู่นะครับ ต้องค่อยๆ ปรับอุณหภูมิให้เขาก่อนนะครับ ถัดมาอย่างที่สองที่เราจะต้องเจอก็คือตัวฟองผิวหน้าน้ำนะครับ เพราะว่า ระบบนะครับเพิ่งเริ่มเซตตัวจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยยังทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ เราจะต้องเจอฟองบ้างเล็กน้อย หรือเวลาฝนตกลงไป หรือเวลาการให้อาหารเยอะๆก็ตามเนี่ย ระบบมันยังย่อยสลายของเสียไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุ เพราะว่าระบบเรายังเป็นระบบแบบให้นึกถึงว่าจุลินทรีย์ยังเป็นแบบขั้นอนุบาลอยู่แล้วกันนะครับ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งพอเขาเริ่มปรับตัวเริ่มทำงานได้เต็มที่เนี่ยสัก3-4 เดือนขึ้นไปเนี่ย มันจะดีขึ้น ดังนั้นวิธีการนะครับ ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระระบบกรองได้ดี คืออย่าให้อาหารมากเกินไปหมั่นเติมจุลินทรีย์เป็นประจำประมาณสัปดาห์ละครั้งยิ่งดีนะครับ แล้วก็หมั่นล้นน้ำก็คือการเติม overflow น้ำไป เพื่อให้น้ำใหม่ไล่น้ำเก่าออกไปนะครับ การทำเช่นนี้จะทำให้ระบบคุณภาพน้ำเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น และการเติมจุลินทรีย์ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราควรเลือกใช้จุลินทรีย์ที่มีคุณภาพใส่แล้วสามารถทำงานได้ดีนะครับ อย่างเช่นจุลินทรีย์แบบนี้เลยครับ นี่คือจุลินทรีย์สดนะครับ สามารถใส่ลงไปปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะครับ มันเหมาะกับบ่อใหม่ ๆ ที่ต้องการจุลินทรีย์ทำงานอย่างรวดเร็วฉับไวมากๆเลยครับ ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทดลองใส่เจ้าตัวนี้กันนะครับเขาเรียกว่าเพียวพัทสตาร์เจลนะครับมันเหมาะกับการเริ่มต้นนะครับของการ run ระบบบ่อปลาคาร์ฟมากๆนะเพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์และที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับมันเป็นจุลินทรีย์ที่พร้อมใช้งานเลยนะเวลาเราเทใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันก็ไปยึดเกาะกับวัสดุกรองเลย วิธีการใส่ของตัวนี้นะครับก็คือเพียวพลัสสตาร์เจลนะครับอัตราการใส่เนี่ยก็คือ1ลิตรต่อน้ำนะครับ10 ตันนะครับ
Okay.
ก็ก่อนที่เราจะใส่จุลินทรีย์ตัวนี้กันนะครับ อย่าลืมที่สำคัญคือต้องปิด UV ก่อนเสมอนะครับ ปิดเพราะอะไรรู้ไหมครับ ปิดเพราะให้จุลินทรีย์เนี่ยเวลามันเกาะวัสดุกรองเนี่ยในการวนลูปรอบแรกถึง2รอบแรกในการรอบน้ำวนนะครับ มันมีอาจจะเล็ดลอดไปถึงช่องปั๊มแล้วก็โดน UV ทำลายได้ดังนั้นเราปิดไว้พอมันวนกลับมารอบที่2รอบที่3ก็ตามเนี่ยมันเริ่มอยู่วัสดุกรองแล้วพอผ่านไป2วัน เราก็เปิด UV ทำงานได้ปกติเลยครับ สมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่าระบบกรองหลาย ๆ บ้านนะครับมีระบบ drum filter เข้ามาเกี่ยวข้องถูกต้องไหมครับ ให้เทตัวนี้นะครับ หลังจากช่อง drum ไปแล้วนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะไปติดที่ drum แล้ว drum ก็ drain ออกไปนะครับ อย่างบ่อนี้ก็ตามนะครับด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยเป็นช่อง drum ผมก็เลยจะใส่ที่ไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คืออีกช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ วิธีการใส่นะครับ เราก็เทใส่แบบนี้ไปเลยนะครับนี่ มันจะเป็นน้ำสีฟ้าๆนะครับ ลงไปปุ๊บมันก็ละลายอยู่กับวัสดุกรองเลยนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูติดตามผลกันนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ ว่าหลังจากที่ใส่ตัวนี้ไปจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ว่าน้ำจะใสขึ้นไหมฟองจะลดลงไหมเดี๋ยวมาดูกัน ครับและนี่นะครับก็เป็นหลังจากผ่านมา 7 วันแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าฟองเนี่ยจะเริ่มลดน้อยลง แต่ก็ยังมีปริมาณมากพอสมควรอยู่นะครับ และในส่วนของหน้าน้ำนะครับ ก็ยังหนืดๆอยู่บ้างนะครับ มาดูในส่วนของใต้น้ำกันนะครับ ใต้น้ำเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันเริ่มใสขึ้นมานะครับ แต่ยังไม่มากเท่าที่ควรยังมีฝุ่นตะกอนแขวนลอยอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในน้ำนะครับ โดยรวมเนี่ยก็คือดีขึ้นมาประมาณ 20% นั่นเองนะครับ อันนี้คือหลังผ่านมา 7 วัน
Okay.
ครับและนี่นะครับก็คือหลังจากผ่านมาทั้งหมด 14 วันด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราเติมจุลินทรีย์ผ่านมา 14 วันแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ที่พี่ทุกท่านเห็นไหมครับว่าฟองผิวหน้าน้ำเนี่ยเริ่มลดลงเป็นอย่างมากแล้วประมาณ 50% แล้วที่เริ่มเคลียร์ขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนความใสของน้ำเนี่ย เริ่มใสไปในทิศทางที่ดีขึ้นและใสมากขึ้นนะครับ กว่าเดิมเนี่ยถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนก็ใสกว่าเดิมจากวันแรกที่เราใส่เนี่ยประมาณ 50% กันแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่านี่คือความแตกต่างของระบบเนี่ยที่กำลังเริ่มเซตตัวกันแล้วนะครับ ครับและนี่นะครับที่เราเติมจุลินทรีย์ผ่านมาทั้งหมด 20 วันแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ยฟองลดลงอย่างมากเลยนะครับ สังเกตนะครับฟองผิวหน้าน้ำเนี่ยลดลงจนแทบไม่เหลือแล้วนะครับ สังเกตผิวหน้าน้ำนะครับ เห็นไหมครับว่าเนียนสวยงามนะครับ แล้วก็ดู smooth เป็นธรรมชาติมากๆเลย นี่ก็คือจุลินทรีย์เริ่มทำงานเต็มประสิทธิภาพแล้ว มาดูในส่วนของใต้น้ำกันนะครับ เห็นไหมครับว่าความใสของน้ำเนี่ยใสกว่าเดิมเนี่ยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ความถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนเนี่ยผมว่าใสกว่าเดิมเนี่ยประมาณ 2-3 เท่าตัวนะครับทำให้มีความรู้สึกเคลียร์ชัดนะครับ สังเกตตันโจก็ได้นะครับปลาเป็นปลาผิวขาวเนี่ย คลิปแรกเนี่ยปลาจะออกสีโทนเหลืองเพราะน้ำเนี่ยเหลืองมากเลยนะครับ ส่วนในคลิปวิดีโอหลังจากผ่านมา 20 วันเห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ยใสสะอาดปลาที่ตัวขาวเนี่ยเวลาเรามองไปเนี่ยก็ขาวสะอาดสวยเนียนนะครับ และนี่นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างวันแรกที่เราใส่จุลินทรีย์นะครับ และผ่านมา 20 วันนะครับ หลังจากที่เราใส่จุลินทรีย์กันไปแล้วนะครับ สังเกตนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยน้ำเหลืองมีฟองเยอะนะครับ แล้วก็มองเห็นตัวปลาไม่ชัดเจน มีสารแขวนลอยในน้ำเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ ส่วนผ่านมา 20 วันนะครับ คลิปวิดีโอด้านขวาเนี่ยเห็นไหมครับว่ามีความใสสะอาดของน้ำผิวหน้าน้ำเนี่ยเคลียร์ชัดนะครับ ฟองแทบไม่มีเหลือเลยนะครับ แล้วก็ดูน้ำเนี่ยมีชีวิตชีวาดูไหลลื่น มีความ fresh ความสดชื่นมากนะครับ ส่วนความใสของน้ำเนี่ยก็ใสกว่าเดิมเป็นอย่างมากเลยนะครับ มองใสจนเห็นปลาพื้นผิวขาวปลาตันโจอะไรต่างๆเนี่ยขาวสวยงามมากเลยนะครับทำให้เวลาเรามองเนี่ยมีความเพลิดเพลิน และที่สำคัญนะครับปลาว่ายกันอย่างมีความสุขเลยครับ และนี่ก็คือข้อดีของจุลินทรีย์นะครับ ที่เราเติมและทำงานได้จริงและเห็นประสิทธิภาพนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อปลาที่สร้างใหม่ หรือระบบร่ม หรือว่าต้องการให้น้ำเนี่ยมีความใสสะอาดแบบนี้นะครับ ติดต่อสั่งซื้อสอบถามเรามาได้นะครับ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับคอยให้คำแนะนำนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจุลินทรีย์เพียวพลัสสตาร์เจลเพียวบอมเพียวพรก็ตามนะครับ หรือแม้กระทั่งจุลินทรีย์ชนิดอื่นๆด้วยนะครับ เราเนี่ยจะดูภาพดูองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง และจะแนะนำเนี่ยให้เลือกใช้จุลินทรีย์ให้เหมาะสมกับบ่อนั้นๆนะครับ รับรองได้เลยว่าติดต่อเราเข้ามานะครับ จะได้ซื้อจุลินทรีย์นำไปใช้เนี่ยกลับไปให้เห็นผลแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับสนใจสอบถามนะครับ ก็ติดต่อกันที่ Line ID นะครับ @koi2u นะครับ มีเครื่องหมาย @ นำหน้า หรือโทรสอบถามได้เบอร์ 0927977979 นะครับ แล้วก็เบอร์ 0865455434 หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับที่ www.koi2u.com ครับ